สวัสดีครับกลับมาพบกับผมนะครับ Hackler นะครับพ่อค้าแซบนะครับจากคราวที่แล้วเราได้ไลฟ์สดกันไปนะครับหัวข้อเรื่อง จากพนักงานประจำไปถึง เป็นพ่อค้าเงินล้านได้ยังไงนะครับวันนี้ผมก็ได้จัดทำคลิปขึ้นมานะครับเพื่อได้จะได้เปรียบเทียบระหว่างอาชีพอิสระหรืออาชีพพ่อค้าเนี่ยกับอาชีพพนักงานประจำเนี่ยมีข้อดีและข้อเสียเนี่ยแตกต่างกันยังไงนะครับ5ข้อเนาะอ่ะ มาเริ่มที่พ่อค้ากันก่อนนะครับข้อดีข้อที่1ก็คือ มีอิสระนะครับทางด้านการใช้ชีวิตหรือว่าการวางแผนการเงินเนาะการใช้ชีวิตอย่างเช่นคุณก็ ลาสัก10วันไปเที่ยวสมมุติว่าไปเที่ยวเชียงใหม่สัก10วันใช่ไหมครับคุณก็สามารถวางแผนชีวิตได้คือถ้าอย่างเป็นพนักงานประจำเนี่ยก็อาจจะลาได้ไม่ยาวขนาดนั้นใช่ไหมครับ เรื่องวางแผนการเงินคุณก็ต้องมานั่งคิดดูว่า สมมติว่าคุณมีค่าใช้จ่ายเดือนหนึ่งเนี่ยสัก 30,000 นะครับผ่อนบ้านผ่อนรถนะครับใครมีครอบครัวก็อาจจะมากกว่านั้นใช่ไหมครับ ก็ มา cover ตรงนี้ให้ได้ใช่ไหมครับคุณก็ต้องหาให้ได้เดือนนึงมากกว่านั้นก็คือ 40,000 50,000 ที่เหลือก็จะไปลงทุนต่อยอดหรือจะไปทำร้านเพิ่มเติมนะครับหรือซื้อพันธบัตรซื้อหุ้นอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ข้อที่2นะครับก็คือเป็นนายของตัวเอง บางคนก็อาจจะ ไม่ชอบทำงานที่แบบว่ามีใครมาสั่งหรืออะไรทำนองนี้นะครับนี้เราก็ได้เป็นนายของตัวเองจะตื่นกี่โมงทำงานกี่โมงทำอะไรบ้างวันนี้อะไรอย่างเงี้ยครับก็สามารถทำได้นะครับ ข้อที่3นะครับก็คือ ได้ฝึกทักษะนะครับทางด้านต่างๆนะครับ อย่างเช่นทางด้านตัวเลขคุณก็คิดเงิน อย่างพ่อค้าแม่ค้าในมืออาชีพเนี่ยคือหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นเนี่ยบางทีไม่ต้องใช้เครื่องคิดเลขแล้วนะครับ ซื้อมาขายไปทอนอะไรอย่างเงี้ยก็คือคิดในหัวได้เลยนะครับหรือ ฝึกทางด้านทักษะทางด้านภาษานะครับบางคนก็ได้ติดต่อกับลูกค้าต่างชาติเนาะได้ฝึกภาษาญี่ปุ่นภาษาเกาหลีภาษาจีนภาษาอังกฤษ ก็ได้ฝึกเพิ่มพูนทักษะคำนี้ไม่เคยได้ใช้คำนี้เคยเรียนไปแล้วจำไม่ได้ก็ได้กลับมาใช้อีกรอบหนึ่งนะครับ หรือทักษะทางด้านการแก้ปัญหานะครับ น้ำรั่วเคาน์เตอร์พัง เล็กๆน้อยๆบางทีเราก็ไม่อยากจ้างช่างใช่ไหมครับเราก็ต้องแบบทำเองก็ได้ฝึกทักษะไปในตัวนะครับ ข้อที่4ได้พบเจอผู้คนแล้วก็ connection นะครับ พอคุณไปทำเป็น อาชีพเป็นพ่อค้าหรือเป็นเจ้าของกิจการนะครับคุณก็จะได้เจอ ซัพพลายเออร์บ้างคุณจะได้เจอลูกค้าบ้างจะได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็น ที่มันในมุมที่มันต่างออกไปใช่ไหมครับได้ หรือ คำแนะนำ ดีนะครับอย่างเช่นเฮ้ยตรงนี้มีที่ว่างนะแบบ สนใจเพิ่มเติมไหมหรือว่าแบบตอนนี้มีของมาให้ลองใหม่ชิมใหม่นะ สนใจเพิ่มเติมไหมอะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหมครับก็ได้เปิดโลกกว้างได้เปิดมุมมองใหม่นะครับ ต่อไปข้อที่5นะครับ ก็คือได้ประสบการณ์ใหม่โอ้อันนี้ดีมากเลยนะครับก็จะได้เจอ อะไรใหม่ๆที่เราไม่เคยได้เจอในชีวิตนะครับ ได้ไปเจอผู้คนได้ไปเจอปัญหาได้ไปเจอความสำเร็จอะไรใหม่ๆได้เจอมุมมองใหม่ๆนะครับ ก็ได้ enjoy กับชีวิตเพิ่มเติมนะครับ คราวนี้ครบแล้วมาดูข้อเสียกันบ้างนะครับ ข้อเสียโอ้ข้อที่1นี่อันนี้ รุนแรงร้ายแรงมากคือรายได้ไม่แน่นอนนะครับ รายได้ไม่แน่นอนก็อันนี้เรื่องจริงนะครับก็คือสมมุติว่าวันนี้คุณอาจจะขายได้500 1,000วันศุกร์เสาร์คุณอาจจะขายได้ 3,000 5,000 10,000 20,000 คือตัวเลขมันจะค่อนข้างเหวี่ยงมากนะครับนี่ก็พยายามใช้ เอเวอเรจรายเดือนนะครับว่ามาดูค่าเฉลี่ยว่ามันพอกับรายจ่ายที่คุณมีไหมค่าหักค่าลูกน้องหรือค่าใช้จ่ายค่าเช่าที่ร้านค่าของอะไรเงี้ยคือหักลบคูณหารดูว่ามัน cover ที่สามารถจะเลี้ยงตัวคุณได้ไหมนะครับ ข้อที่2ครับก็คือประสบการณ์น้อยมีโอกาสผิดพลาดสูง นี้ก็อย่างเช่น แบงค์ปลอมแล้วกัน เวลาคนทำพ่อค้าแม่ค้าอย่างน้อยต้องได้จับเงินเนาะ แบงค์ปลอมนี่มีเรื่องจริงนะครับอย่างเช่นสมมุติว่าแบงค์500แบงค์พันเนี่ย ผมไม่ใช้คำว่าลูกค้าแล้วกันนะผมใช้คำว่ามิจฉาชีพแล้วกันเขามาซื้อของคุณถ้าคนที่ไม่เคยรู้หรือไม่เคยจับมาก่อนนะครับ เขามาซื้อของคุณ50บาทเขายื่นแบงค์พันให้คุณปุ๊บคุณไปตรวจสอบคุณไม่ดู ทอนคืนให้เขาไป950คุณก็ขาดทุนเต็มๆนะครับ950โอ้ค่าของคุณนี่ไปใช่ไหมครับ หรือประสบการณ์อย่างเช่นการซ่อมของใช่ไหมครับถ้าคุณไม่มีประสบการณ์เลยทำอะไรไม่เป็นเลยคุณก็ต้องไปจ้างช่างมาเสียครั้งหนึ่ง300 500 1,000 2,000 3,000อะไรก็ว่าไปนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณมีประสบการณ์ใช่ไหมครับ คุณก็จะ ซ่อมเองได้ทำเองได้ใช่ไหมครับข้อที่3นะครับก็คือต้องเรียนรู้ตลอดเวลานะครับอันนี้ผมก็จะพูดกับคนรอบข้างหรือว่าเพื่อนๆ หรือว่า คนที่ผมได้พบคุยเป็นประจำนะครับว่าคนเราจะต้องเรียนรู้ตลอดเวลานะครับมันคือปริญญาชีวิตนะครับ อย่าไปคิดนะครับว่า เราจบมาความรู้แค่นี้แล้วจะใช้มันได้ตลอดชีวิตมันไม่จริงนะครับ เราต้องเรียนรู้ตลอดเวลานะครับมันอาจจะฟังดู ยากหน่อยนะครับแต่ก็มันจะมีผลดีกับตัวคุณเองนะครับได้พัฒนาตัวคุณเอง อันนี้ผมยก ตัวอย่างให้ดูเห็นอย่างบริษัทใหญ่ๆแล้วกัน อย่างเช่นโกดักหรือว่าโนเกียนะครับย้อนกลับไป10ปีที่แล้วนะครับ โกดักเนี่ยก็จะมีแบบร้านเยอะแยะมากมายเลยคนรุ่นสมัยผมน่าจะรู้จักคือเราถ่ายรูปมาก็จะเป็นฟิล์มใช่ไหมครับเราก็จะเอาฟิล์มเนี่ยไปล้างที่ร้านนะครับถึงจะได้เป็นรูปมาสมัยนี้ไม่ใช่นะครับสมัยนี้คือถ่ายรูปเสร็จปุ๊บคุณจะกดดูในมือถือได้เลยส่งไฟล์ส่งเมลส่งไลน์ ปุ๊บเดียวถึงคนอื่นได้เลย พอเขาเริ่มไม่พัฒนามาทางด้านดิจิทัลนะครับ เห็นไหมครับว่าธุรกิจมันก็จะล้มหายตายจากไป หรืออย่างโนเกียสมัยก่อน 10 ปีที่แล้วนี่โนเกียมาเป็นที่1นะครับ ไม่ใช่สมัยนี้ก็จะเป็น iPhone หรือ Samsung ใช่ไหมครับ อันดับ 1 อันดับต้นๆ คือเขาก็จะเป็นดิจิตอลไม่พัฒนา ตัวเองขึ้นมาปุ๊บมันก็จะล้มหายตายจากตลาดธุรกิจเล็กๆก็เหมือนกันนะครับ คือยิ่งธุรกิจที่ก๊อปปี้ง่ายหรือทำง่าย คนก็จะลอกเลียนแบบกันเยอะทำเยอะนะครับ ดังนั้นคุณก็จะต้องพัฒนาในธุรกิจ ขึ้นไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาจจะเป็น Copy เข้ามา ถ้าเป็น Copy ก็ต้อง development เพิ่มเติมนะครับ คือหมายถึงว่า Copy เข้ามาก็ต้องใส่ไอเดียใส่อย่างอื่นเพิ่มเข้าไปนะครับ เพื่อที่มันต่อยอดได้นะครับ มันถึงจะล้ำหน้าคนอื่นเขานะครับ ข้อต่อไปนะครับก็คือทำธุรกรรมทางด้าน ธนาคารลำบาก ผู้ประกอบการเนี่ย ก็เวลาเราจะกู้ซื้อบ้านซื้อรถนะครับ มันจะไม่เหมือนพนักงานทั่วไปเนาะ พนักงานเงินเดือนประจำเนี่ยเงินเดือน 20,000 30,000 ก็เริ่มต้นที่ 10,000 อย่างน้อยก็ต้องมีบัตรเครดิตแล้วเนาะ ทำบัตรเครดิตได้แล้วเงินเดือน 10,000 8,000 ก็ทำได้แล้วเดี๋ยวนี้ แต่ผู้ประกอบการนี่ไม่ใช่นะครับ อย่างสมมุติว่าจะซื้อรถซื้อบ้านนี่ก็ต้อง มีบัญชีรายรับรายจ่ายเนาะ6 เดือนปีหนึ่งขึ้นไปใช่ไหมครับทำบัญชีรายรับรายจ่ายที่แน่นอน มีรายได้ที่แน่นอน ว่าเวลา ธนาคารตรวจสอบเนี่ยก็จะรู้แต่พนักงานประจำเนี่ยข้อดีก็คือแค่เก็บสลิปเงินเดือน 6 เดือนปีหนึ่งก็กู้ซื้อได้แล้วนะครับ เพราะเขาถือว่าคือคนกลุ่มนี้ก็จะแบบมีรายได้ที่ค่อนข้างจะแน่นอนเนาะ พ่อค้าเนี่ยมีข้อเสียข้อหนึ่งก็คือไม่มีประกันสังคมอยากได้ประกันก็ต้องซื้อเองนะครับ อย่างพนักงานประจำเนี่ยอย่างน้อยๆก็ต้องมีประกันสังคมใช่ไหมครับเบิกจ่ายได้คลอดลูกเบิกได้ 20,000 ลูกออกมา เบิกได้อีกเดือนละได้ฟรีๆเดือนละ300 600อะไรก็ว่ากันไปนะครับ แรงจูงใจเรื่องแย่ๆเยอะนะครับ อันนี้ก่อนมาเป็นพ่อค้าหรือ ทำอาชีพอิสระนะครับ ก็จะมีเข้าหู มาบ้างแล้วใช่ไหมครับว่า อย่าไปทำเลยรายได้ไม่แน่นอนเห็นไหมคนนั้นคนนู้นมันเจ๊งกันเยอะนะครับแต่ก่อนทำระหว่างทำก็มีเรื่อยๆนะครับ ไม่ใช่ไม่มีนะครับ อันนี้คุณก็ต้องแบบ ไปคิดเองแล้วเนาะว่าสิ่งที่คุณคิดคุณอยากจะเป็นเนี่ยว่ามันแข็งแกร่งกว่าคำพูดของคนอื่นหรือเปล่านะครับ คือคนอื่นเขาก็เตือนด้วยความหวังดีอันนี้ก็ไม่ผิดนะครับ แต่หมายถึงว่าคือประสบการณ์ที่เราเจอมาเรามองมามันก็จะต่างกันนะครับ ขนาดแบบพ่อแม่หรือพี่น้องที่คลานตามกลับมาความคิดก็ไม่เหมือนกันนะครับ เราก็ต้องคิดว่าสิ่งที่เราคิดว่าเราจะทำเราจะอันนี้ สิ่งที่เราคิดว่าเราจะทำเนี่ยมันดีแล้วหรือเปล่านะครับ ตั้งใจแล้วกับมันหรือเปล่านะครับ ก็ต้องดูว่า แล้วก็วางแผนกับมันให้ดีๆนะครับ แล้วถึงตัดสินใจทำนะครับ คุณก็จะเจอ สิ่งลบเร้าเยอะๆนะครับ แล้วคุณก็ต้องมานั่งดูว่า เราแข็งแกร่งพอไหมที่จะออกมายืนตรงนี้นะครับ ออกมาทำตรงนี้ ถ้า รู้สึกว่ามัน คนอื่นมาลบล้างความคิดเราได้นะครับก็อย่าเพิ่งทำเลยนะครับมันไปไม่รอดแน่นอนนะครับแต่ถ้าเกิดคุณคิดว่า เรามีความคิดที่มันแข็งแกร่งพอละเราก็ค่อยตัดสินใจทำนะครับ ไปดูข้อดีของการเป็นพนักงานบ้างนะครับ พนักงานประจำเวลาทำงานที่แน่นอนนะครับก็คือเวลาทำที่แน่นอนนะครับว่าทำงานกี่วันวันจันทร์ถึงวันศุกร์กี่โมงถึงกี่โมงใช่ไหมครับ แล้วก็ ขาดลามาสายได้กี่วันบาง ลาป่วยได้แต่ถ้าเป็นเจ้าของกิจการมันลาป่วยไม่ได้นะครับ คือป่วยก็ป่วยเลยนะครับอาจจะต้องหาคนหรือว่าญาติหรืออะไรไปแทนนะครับ อย่างเป็นพนักงานประจำเนี่ยลาป่วยลากิจ2วัน3วันอะไรอย่างเงี้ยได้นะครับ บางทีเผลอๆได้เงินชดเชยด้วยบางบริษัท ใช่ไหมครับนี่ก็เป็นข้อดีไป ข้อที่2นะครับ ก็คือทำธุรกรรมทางด้านธนาคารง่ายนะครับอันนี้โหง่ายมาก อย่างน้อย3เดือนเผลอๆกู้บัตรเครดิตได้แล้วนะครับ6เดือนซื้อรถซื้อบ้านได้แล้วนะครับก็เตือนไว้ด้วยความหวังดีก็ระวังว่าปีแรกๆหรือ3ปีแรกที่ยังตั้งตัวไม่ได้หรือมีเงินรายเก็บไม่แน่นอนอย่าเพิ่งใช้จ่ายเกินตัวนะครับอันนี้ก็เป็นในข้อดีก็มีข้อเสียด้วยนะครับต้องระวังกับดักดีๆหรือจะใช้บัตรเครดิตนะครับ ก็ให้ไปศึกษาดูก่อนนะครับว่าบัตรนั้น มันมีข้อดีข้อเสียยังไงนะครับเดี๋ยวนี้ search ใน Google อะไรอย่างเงี้ยพิมพ์ชื่อลงไปก็ขึ้นมาหมดแล้วนะครับ ว่าควรจะใช้ยังไงแล้วก็จำวันดีๆว่าตัดบัตรวันไหน อะไรยังไงนะครับ อย่าให้มันมาเป็นภาระเรานะครับเราต้องหาผลประโยชน์จากตรงนั้นได้นะครับ หรือก่อนซื้อบ้านซื้อรถวางแผนให้ดีๆก่อนนะครับอย่าเพิ่งรีบสร้างหนี้ให้ตัวเองนะครับ ข้อต่อไปนะครับ มีหน้าที่ที่ชัดเจนส่วนใหญ่ก็ เราไปทำใน ตำแหน่งอะไรใช่ไหมครับเขาก็จะบอกว่าในตำแหน่งเรามีหน้าที่ทำอะไรบ้างนะครับหน้างานนะครับอธิบายเราดูว่าเรามีหน้าที่อะไรบ้างนะครับหน้าที่ชัดเจนก็คือทำแค่นี้ฉันจบ นะครับ หรือถ้าจะอยากจะเพิ่ม skill ต่อยอดไปก็ขอทำงานเพิ่มเติมนะครับเผื่อสักวันหนึ่งได้เลื่อนตำแหน่งได้อะไรขึ้นไปก็จะเป็นผลดีกับตัวคุณเองนะครับ ข้อที่ 4 มีโบนัสและก็สวัสดิการนะครับโอ้โบนัสบางคนออก 3 เดือนนะครับหรือบางคนได้ค่าคอมมิชชั่นเพิ่มเติมนะครับหรือปลายปีได้มีโบนัสบริษัทอีก หรือบางบริษัททำ10 เดือนบอกประกาศบอกมีโบนัสพอ2เดือนสุดท้ายขาดทุนบอก ไม่ให้แล้ว <laughs> ก็มีนะครับ อย่างน้อยๆนะครับสวัสดิการนะครับก็ต้องมี ประกันสังคมเนาะประกันสังคม ว่า ถ้าตกงานเดือนนึงได้รายรับเท่าไหร่หรืออะไรยังไงนะครับ เป็นผู้หญิงก็จะมีค่าคลอดบุตรใช่ไหมครับ 20,000 25,000 ลูกคลอดออกมาได้อีกนะครับเดือนละ300 600อะไรกันว่ากันไปนะครับข้อที่5นะครับก็คือการแต่งกายมียูนิฟอร์มของ บริษัทนะครับทำงานอาชีพอะไรยูนิฟอร์มก็สวยกับทุกบริษัทเลยนะครับเป็นพ่อค้านี่ไม่ใช่นะครับก็คือตามทุนทรัพย์ของตัวเองนะครับคุณจะอยากแต่งยังไงสไตล์ไหนก็คือตามทุนทรัพย์ตามสไตล์ของตัวเองนะครับ ข้อดีของบริษัทก็อาจจะดูเรียบร้อยดูหล่อดูสวยได้ใส่สูทอะไรอย่างนี้นะครับนี่มาดูข้อเสียกันบ้างนะครับข้อเสียหนึ่งก็คือทำงานซ้ำๆเดิมๆนะครับบางคนไม่ชอบนะครับตื่นเช้ามา8 โมง 9 โมงโหแหกขี้ตามาทำจนถึง5 โมงเย็นนะครับบางคนเดินทางลำบากอีกที่ทำงานไกลต้องนั่งรถนั่งเรือนะครับ ปัญหาข้อที่2ก็คือปัญหาจุกจิกในที่ทำงานนะครับไม่ว่าจะเป็นกับเจ้านายไม่ว่าจะเป็นกับเพื่อนร่วมงานอันนี้มันมีมาเรื่อยๆครับผมบอกเลย แต่วันหนึ่งคุณได้เป็นเจ้าของกิจการได้เป็นพ่อค้ามันก็ไม่ใช่มีปัญหาครับคุณอาจจะมีปัญหากับพ่อค้าด้วยกันคุณอาจจะมีปัญหากับลูกน้องก็ต่อไปข้อที่3ก็คือ วันหยุดตรงกันทั่วประเทศตรงกันทั่วประเทศเช่น อย่างงานเทศกาลก็แล้วกันครับ เราหยุดทีนึงใช่ไหมครับเราอยากจะไปเที่ยว เราก็อาจจะไปตรงวันหยุดเขาหยุด3 วัน 5 วัน ออกต่างจังหวัด รถติดมากอะไรอย่างเงี้ยหรือวันพ่อพาพ่อไปกินข้าวร้านอาหารใช่ไหมครับ ก็ไปเจอคนเยอะคิวยาวอาหารช้าใช่ไหมครับปัญหาก็เยอะแยะหลังจากนั้นมาผมก็เลยบอกว่า คือที่บ้านถ้าเกิดจะมีจัดงานอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือให้ก่อนหรือให้หลัง งานเทศกาลนะครับจะได้แบบไม่ต้องไปชนกับเขานะครับ ข้อที่4นะครับผลตอบแทนไม่โดนใจผมใช้คำว่าไม่โดนใจเพราะว่ามันเท่าไหร่ก็ไม่เคยพอ <laughs> เงินเดือน 10,000 ก็อยากได้ 15,000 เงินเดือน 20,000 ก็อยากได้ 30,000 เงินเดือน 30,000 ก็อยากได้ 50,000 อะไรเงี้ยครับ คือมันก็ไม่ถูกใจเราเนาะ แบบได้น้อยจังเลยทำไมทำงานเยอะจังเลยอะไรเงี้ยก็คือมีข้อแนะนำแล้วกันว่าถ้าสมมุติว่าอยากจะทำเพิ่มเติม ก็แบ่งเงินออกมาส่วนหนึ่งว่าจะไปทำ อาชีพเสริมไหมหรือ รับทำ OT เพิ่มไหมหรือว่าไปลงทุนเพิ่มไหมนะครับคุณก็ต้องหาเวลาหาเงิน ลองดูนะครับคืออยากจะได้การเปลี่ยนแปลงนะครับคุณก็ต้องทำเพิ่มเติมใช่ไหมครับมันไม่มีผลลัพธ์อะไรที่ มันทำซ้ำๆเดิมๆแล้วคุณจะได้ผลลัพธ์ที่มันใหม่นะครับมันไม่มีนะครับถ้าคุณอยากจะได้ดีอยากจะได้พัฒนามากกว่าเดิมคุณก็ต้องทำมากกว่าเดิมถูกไหมครับอย่าไปบอกว่าไม่มีทุนไม่มีเวลานะครับพยายาม ถ้าคนเราหาจริงๆมันจะมีนะครับ เจียดเวลามาสักวันนึงดีนะครับมาศึกษาเพิ่มเติมดูมาหาลู่ทางเพิ่มเติมดูนะครับมันก็จะซึมซับไปเรื่อยๆวันหนึ่ง5 นาที10 นาทีหรือถ้ามันมากกว่านั้นครึ่งชั่วโมงชั่วโมงนึงใช่ไหมครับคุณก็จะได้เห็นจะได้รู้ดูลู่ทางที่มันเพิ่มเติมนะครับออกไปเจอโลกภายนอกดู Google ลองอะไรพวกนี้คือจริงๆ เงินมันลอยอยู่ในอากาศเยอะมากนะครับ ลองหาศึกษาเพิ่มเติมดูนะข้อสุดท้ายนะครับข้อที่5คือ โดนสั่งแล้วก็วัดผล วันนี้บางคนยิ่งไม่ชอบใหญ่เลยคือเจ้านายสั่งเยอะสั่งนู่นสั่งนี่เพื่อนร่วมงาน สั่งหัวหน้างานสั่งหรือว่าโดนวัดผลการทำงานนะครับต้องขายประกันเท่านี้ ถึงจะได้เลื่อนขั้นได้นู่นได้นี่นะครับบางคนก็อาจจะไม่ชอบนะครับผมก็เป็นคนหนึ่งที่ไม่ค่อยชอบนะครับถ้าเกิดใครมาวัดผลหรือว่าเลยบางทีเราก็ทำงานเต็มที่แล้วดีแล้วนะแต่ก็ยังแบบไม่ได้ ดังใจเขานะครับ หลังจากที่ผมวิเคราะห์ดูว่ามีข้อดีข้อเสียเนี่ยทั้งสองอาชีพเนี่ย ก็ทุกคน ถ้ามีความคิดเห็นเพิ่มเติมนะครับมีข้อดีข้อเสียมากกว่านี้นะครับก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะครับเราก็จะมาแชร์ประสบการณ์กันหรือเรามาคิดดูนะครับ ว่าเราเหมาะกับอาชีพอิสระไหมบางคนอาจจะไม่เหมาะหรือบางคนอาจจะเหมาะนะครับ ให้ลองคิดทบทวนดูนะครับคืออาชีพประจำ ก็สามารถประสบความสำเร็จในชีวิตได้เหมือนกันนะครับ ไม่ผมอย่าเพิ่งไปพูดถึงขั้นรวยเนาะเอาพูดถึงขั้นที่ว่าแบบ มีกินมีใช้มีเก็บมีซื้อก่อนคือมันก็สามารถทำได้นะครับพัฒนาตัวเองต่อไปวันนี้คุณอาจจะ ยัง กินเงินเดือนน้อยเป็นพนักงานเริ่มพนักงานฝึกหัดแต่ในภายภาคหน้าพอคุณเก่งขึ้นพัฒนาขึ้นได้สมมติบางคนอาจจะได้ย้ายบริษัทได้เพิ่มเติมเงินเดือนก็สามารถเติบโตได้เหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่าก็ต้องอยู่ในเรื่องการวางแผนหรือว่าความรู้ในการใช้ชีวิตของคุณนะครับเรื่องการเงินไม่ใช่เรื่องไกลตัวนะครับเรื่องการเงินเป็นเรื่องใกล้ตัวมาก เรามีลูกก็สอนลูกได้สอนหลานได้นะครับ ก็ต้องเริ่มรู้จักการทำงานการเข้าใจชีวิตการวางแผนชีวิตนะครับว่าจะทำไงไม่ใช่ว่าเงินเดือน 2-3 หมื่นอยากจะไปซื้อบ้านหลังละ5 ล้าน10 ล้านมันก็ โอเวอร์เกินใช่ไหมครับก็เอาแค่พอดีตัวเอาหลังละสัก2 ล้านน่าจะได้นะอะไรเงี้ยผ่อนหมื่นกว่าบาทมีแฟนก็ ช่วยกันผ่อนช่วยกันส่งอะไรก็ว่ากันไป วางแผนชีวิตให้ดีนะครับ คืออย่าไปคิดว่า ทุกคนจะต้องมาประกอบอาชีพ หรือผู้คนจะต้องมาประกอบอาชีพค้าขายถึงจะร่ำรวยบางคนทำเป็นแค่ part เสริมก็มีนะครับ คือมีอาชีพงานประจำอยู่แล้วกินเงินเดือนแน่นอนอยู่แล้ว 30,000 50,000 20,000 แล้วก็มาทำเป็นอาชีพเสริมอาจจะได้มากกว่านั้นหรือถ้าจะตัดสินใจมาทำผมก็แนะนำนะคือ เริ่มลองจากเจียดเงินทุนก่อนเก็บเงินทุนได้สักก้อนหนึ่ง10,000อ่ะไม่มีความรู้อยากจะมาปิ้งหมูขายก็ซื้อแฟรนไชส์เลย 3,000 5,000 นะครับแล้วก็เวลาไปซื้อแฟรนไชส์เขาก็ถามเขาว่า ทำยังไงแล้วก็ข้อดีข้อด้อยก็คือการทำอาชีพนี้หรือว่าอย่างนี้ มีดีมีด้อยอะไรยังไงนะครับอันนี้เป็นการ shortcut บางคนอย่าไป บางคนกลัวไปเสียนะค่าแฟรนไชส์เป็นค่าโง่จริงค่าแฟรนไชส์ไม่ใช่ค่าโง่นะครับมันซื้อการคือการซื้อโน้ตฮาวของเขานะครับ มันจะได้ shortcut มันจะได้ตัดตอนการเสียเวลาของคุณไปด้วยนะครับ คือถ้าเราไม่มีความรู้เลยแล้วก็ไปศึกษา ถ้าคุณมีเวลาว่างเยอะ คุณอยากจะศึกษาเพิ่มเติมในอินเทอร์เน็ตแล้วค่อยไปลองทำดูก็ลองทำได้นะครับ ซื้อหมูมาหมักเองทำเองที่บ้านดูหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ คือเจียดเวลาส่วนตัวมาอย่างน้อยก็มี skill เพิ่มเติมแล้วนะครับ อยากได้มากต้องทำมากนะครับ มันอย่าไปทำอะไรเดิมๆนะครับเราอยากจะให้ผลลัพธ์มันเปลี่ยนมันไม่มีนะครับ ผมบอกไว้เลยมันไม่มีนะครับ แล้วก็ตั้งใจในสิ่งที่ทำนะครับ ถ้าเราตั้งใจกับมันเต็มที่ตั้งใจจริงๆทำมันจริงๆ ลงทุนทั้งเวลากับทั้งเงินกับมันนะครับ คุณก็จะแบบได้ผลลัพธ์ที่ออกมาดีนะครับ เหมือนกับบางคนที่ใช้คำว่าเล่นๆมาขายเล่นๆเล่นหุ้นมาขายของเล่นๆคุณก็จะได้กลับไปเล่นๆนะครับ ขนาดคนที่เขาเล่นหุ้นนะครับ เขาอยู่ในสมมุติว่าคุณเขาทำงานในอาชีพเนี้ย24 ชั่วโมงเขายังมีพลาดเลย แล้วถ้าเกิดเราที่ทำมันเล่นๆ ดูบ้างไม่ดูบ้างซื้อบ้างไม่อ่านข่าวไม่ตามข่าวนู่นนี่นั่นบ้างถามว่าผลลัพธ์มันจะออกมาดีหรอครับ มันไม่มีหรอกครับ มันไม่ได้นะครับ อย่างการค้าขายก็เหมือนกันครับ ไปขายลองดูเล่นๆ ผลลัพธ์มันก็จะออกมาเล่นๆครับคุณตั้งใจกับมัน คุณทำมันเต็มที่คุณเตรียมการบ้านมาดี คุณก็อาจจะไปเจออุปสรรคที่มันน้อยหน่อยใช่ไหมครับ ไปเจออุปสรรค คุณก็อาจจะค่อยๆแก้มันไปนะครับไม่ว่าจะทำอาชีพอะไรนะครับ ก็ต้องมีความอดทน ความตั้งใจ ความอุตสาหะวิริยะนะครับ ไม่งั้นมันก็ไปไม่ได้นะครับโอเค ผมก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับ ลองคิดดูว่าเราเหมาะหรือไม่เหมาะกับอาชีพไหนอะไรยังไงนะครับ แล้วก็ฝากไว้นะครับ ฟ้าหลังฝนย่อมดีเสมอครับ ขอให้มีความสุขในการใช้ชีวิตนะครับ จาก Hackler นะครับ พ่อค้าแซ่บ แล้วก็ EP ถัดไปนะครับ ก็สำหรับการเตรียมใจเป็นพ่อค้านะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ฝากกดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้ทำคลิปนะครับ โอเค แล้วเจอกันใหม่ EP หน้านะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย